And he's had a shot!
After the break, they should impose themselves even more and probably only one result.
Shot a goal! There is a sense of theatre and the decibel levels. He's had a hit! House. It's a good ball and he could be in. And the shot! It's a decent looking ball. He's having a go! He's a great hit! Oh, facing up to his adversary, this and the finish!
But now that it's gone to two, mindsets are affected a lot.
There's the shot! Here. Can he finish? Fiddles it through. It's a decent looking ball. He's had a hit!
สวัสดีครับ ถ้าพูดถึง eFootball 2023 ช่วงหลังนี้หลายคนคงจะมีปัญหาเรื่องความอึดของนักเตะนะครับ วันนี้ผมมีกองหน้าตำแหน่ง CF ที่มีความเร็วสูงและมีความอึดด้วยนำมาฝากทุกคนครับ ก่อนจะรับชมคลิปขอคนละ1 sub 1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ คอนเซปต์ของคลิปแนะนำนักเตะคือต้องมีความโดดเด่นในด้านใดด้านหนึ่ง และไม่ใช่นักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดัง รวมไปถึงราคาในตลาดต้องไม่แพงจนเกินไปครับ มาเข้าสู่ตลาดครับ นักเตะของเราวันนี้เป็นนักเตะที่มีอายุ 20 ต้นๆครับ และไม่ใช่นักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดัง รวมถึงราคาถูกด้วยทุกคน ตั้งค่าไปที่club team ครับ แล้วเลือก North America จากนั้นเลือกอเมริกาลีก และเลือกสโมสร Dallas RW นี่ ตรงนี้ครับ FC Dallas นะครับ นักเตะของเราคลิปนี้ค้าแข้งอยู่ในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาครับ จากนั้นเลือกไปที่ตำแหน่ง CF มา ขอแนะนำครับ เคซุส เฟเรล่า นักเตะสัญชาติอเมริกัน อายุ 21 ปี สูง 173 เซนติเมตร ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสร FC Dallas เมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกา ตำแหน่ง CF Dallas เป็นนักเตะ 2 ดาวถนัดเท้าขวา ตามโปรไฟล์เล่นได้ 2 ตำแหน่งคือ CF และ CMF Playing Style เป็นสไตล์ใหม่ของ eFootball 2023 นะครับ Deep Lying Forward คนไหนนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงโรเบโต ฟิมิโนของลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือกองหน้า false nine ที่มักจะลงมารับบอลแดนกลางและขึ้นไปทำประตูด้วยนะครับ ส่วน team play style สูงสุดอยู่ที่ Quick Counter ครับ 60 รองลงมาคือ long ball 55 นอกนั้น 40 กว่านะครับ เดี๋ยวใครอัพตามผมมีแต้ม Progression Point เหลือให้ 3 แต้มในการอัพ team play style ครับ ไปต่อกันที่ฟอร์มการเล่นและการใช้เท้า การใช้เท้าข้างไม่ถนัดใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วมีประสิทธิภาพสูงนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาดี ค่าอาการบาดเจ็บอยู่ในระดับปานกลางครับ ไปกันต่อที่สกิล มีแค่ 3 สกิลนะครับ Acrobatic Finishing การยิงลูกท่ายากครับ Outside Curler การยิงลูกไซก้อย และสกิลสุดท้าย Track Back สำหรับสกิลสุดท้าย กองหน้าที่มีสกิลนี้เวลาถูกกองหลังคู่แข่งฉกบอลไป จะพยายามเข้าแย่งบอลทันทีที่เสียการครองบอลครับ ค่าพลังที่ส่งเสริมสกิล Track Back ได้ก็คือนักเตะที่มีความ balance และความดุดันสูงครับ ทั้งหมดสนนราคาที่ 7,000 GP สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปย้อนหลังนานๆ ให้เข้าไปเช็คค่าพลังในเกมก่อนซื้อนะครับ เผื่อว่าเกมมีการอัปเดตแล้วค่าพลังนักเตะจะเปลี่ยนไป อาจจะอัพเลเวลไม่ตรงคลิป ไปครับ ลงทีม สำหรับเคซุสเฟเรล่าจะใช้ training program 58,000 แต้มในการอัพเลเวลครับ และหลังจากอัพเลเวลแล้วเราจะได้ Progression Point 92 แต้มในการอัพ stat นักเตะ สำหรับการอัพ stat ผมมีแนวทางอยู่ 2 แนวทางเหมือนเดิมครับ มาเข้าสู่แนวทางแรกครับ Overall ตันอยู่ที่ 85 ลงทีมอยู่ที่ 88 แนวทางที่ 2 Overall ตันอยู่ 82 ลงทีมอยู่ที่ 85 12 8 14 8 8 Shooting 12 เลี้ยงบอล 8 เติมเกมรุก 14 ความไวความอึด 8 และความแข็งแกร่ง 8 ไปดูค่าพลังด้านในครับเกมรุก 82 การครองบอลเลี้ยงบอล 72 76 75 อยู่ในระดับปานกลางนะครับ ไปกันต่อที่การจ่ายบอลค่อนข้างน้อยครับ 60 59 Finishing 77 Heading กับ Set Piece ไม่ได้นะครับ 60 กว่า และมีลูกโค้งนิดหน่อยครับ 74 ส่วนเกมรับไม่ต้องพูดถึง เราจะผ่านไปเลยครับ มาดูที่ speed 84 speed ต้น 88 Kicking Power ค่อนข้างน้อยนะครับ 72 กระโดด 61 ความแข็งแกร่ง 66 ส่วน balance 87 และสุดท้าย Stamina 85 อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แนวทางนี้เป็นการรักษาสมดุลครับ ให้ใช้งานได้ครอบคลุมหลาย ๆ ด้าน จะไม่เด่นไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ มาสำหรับแนวทางผมไปกันต่อครับ สำหรับแนวทางต่อไปนี้จะเด่นด้านความไว ความอึด และค่า balance ครับทุกคน มาจัด 8 17 14 Shooting 8 เติมเกมรุก 17 และความไวความอึด 14 จะได้ Overall รวม 82 ลงทีมอยู่ที่ 85 ครับ และมี Progression Point เหลือให้ 3 แต้มในการอัพทีม Play Style มาดูค่าพลังด้านในครับ เกมรุก 85 การครองบอลการเลี้ยงบอลค่อนข้างต่ำนะครับ 64 68 67 ถัดไปส่งสั้นส่งยาวก็ค่อนข้างต่ำนะครับ 60 กว่า และ Finishing 73 ครับ ขอขยายความ Finishing นิดนึงครับ 73 ผมเล่นมาละ การยิงไกลไม่ได้นะครับ และเวลายิงแรงลูกหลุดกรอบครับ ต้องวางน้ำหนักมือให้พอดี คืออย่ายิงเต็มหลอดนั่นเองนะครับ อย่ายิงม่วง อย่ายิงเต็มหลอด หลายครั้งที่ยิงเต็มหลอดเข้าเหมือนกัน แต่หลายครั้งจะหลุดกรอบครับ ลูกโหม่งกับลูก set piece ไม่ได้นะครับ 60 กว่า ลูกโค้งมีบ้างนิดหน่อยครับ 70 และเราจะข้ามผ่านเกมรับไปเลยครับ ไปที่ speed ทุกคน speed 90 speed ต้น 91 Kicking Power 78 กระโดดกับความแข็งแกร่งค่อนข้างต่ำนะครับ 53 58 ส่วน balance 90 stamina ที่ทุกคนโหยหาครับ 91 ทุกคน โอเคนะ ประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมากับราคา 7,000 ผมว่าคุ้มนะครับ สำหรับนักเตะราคาระดับนี้อ้อลืมบอกอีกอย่างครับ สัปดาห์นี้ฟอร์ม A นะครับทุกคน ฟอร์ม A ครับ ฟอร์ม A คนไหนเข้ามาดูคลิปแล้วซื้อตามผม อัพตามผม ขอให้ได้การ์ดฟอยล์นะครับ ตัวนี้ฟอร์ม A ขอให้ทุกแมตช์หัวตั้งตลอดครับ ค่าพลังอาจจะไม่สุด อาจจะไม่หวือหวา แต่ราคาระดับนี้และฟอร์ม A ในสัปดาห์นี้เอาไปเป็นอะไรได้สบายๆครับทุกคน คลิปนี้มีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย
It seems there's going to be a change.
I think you have to admire his willingness.
He's had a hit! Moved on forwards, and he's picked out the run. He's away! Now the finish! Yes! Looking for the runner. Danger is cut out. And the shot!
Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back and bit hard.
That's a promising ball. Face to face, and the finish! He's in a good pass to go! And
They're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return. And I'm not...
he's got the shot away! Out. Lovely ball. Shapes to shoot! It's a goal! How many? Just how many? The gulf in class is vast.
Well, it's a goal fest, and the fact it's so one-sided now is getting scary.
Goal! After 78 minutes is.